สวัสดีครับ พบกับช่องใหญ่แก่ง ชาแนล official คือเก่าเหมือนเดิมครับ เมื่อนี้พ่อใหญ่แก่งพามาอย่างกับพามาเบิง เพิ่น นำบักพร้าวน้อย ที่มันบ่ติดนะครับ แมงมาเจาะเพิ่นเอามาทำลาย คือแมงแมงไล่สี่ขา บ่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นมันนะมันก็ไปเจาะกินท่อน้ำเลี้ยง เฮ็ดให้บักพร้าวหล่น บักพร้าวร่วงครับ ครับ นี่แหละก็คือบักพร้าว โอ้ แต่เสียดายอยู่เลยแต่ว่า ถ้าเขาบ่เอามาตัดออกมาทำลายจังซี่ครับแมงไล่สี่ขานะครับบ่สามารถที่สิมองเห็นด้วยตาเปล่า มันเข้าไปเจาะทำลายครับ ท่อน้ำเลี้ยงเฮ็ดให้บักพร้าวเฮานี่ หล่นครับบ่บ่ติด บ่ติดนะครับ อันนี้ตัดลงมาโอ้บ่น้อยๆเลย กองกองนี่นะครับบ่น้อยครับ เป็นหมื่นๆลูกเลยครับ เนี่ยเพิ่นเอาใส่ เอาตัดออกมาจากสวนนะครับ มาทำลาย คือ อ่า มันเป็นสาเหตุมาจากแมงไล่สี่ขาว่าซั่นครับ อันนี้ ไล่สี่ขา ครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งในสวน เพิ่นว่านี่แหละมันมันออกมาเท่าใดมันก็ร่วงที่หมดแล้วมันด้วยแม่งอันนี้แหละเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งในสวน ว่าสวนบักพร้าวมันเป็นจังได อึบ เนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องสวนบักพร้าวเพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จังซี่ล่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้นี่ ลูกขนาดนี้ก็ยังบ่มั่นใจได้ว่าสิติดหรือว่าติดนี่เห็นบ่ เพิ่น เบิ่งเพิ่นปลูกโอ้หลายครับบักพร้าว เบิ่ง สวนมะพร้าว เนี่ย กำลังเลยครับออกมา หลายครับ แต่ว่ามันเนี่ยเห็นบ่ ขึ้นมาแล้วบางทีเห็นบ่มันสิร่วงออกเบิด จาก ดกๆมันก็สิร่วงล่นออกเบิดหน่วยไล่ ที่ขา เราบ่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นมัน มันมันทำลายครับ เฮ็ดได้บักพร้าว เนี่ยร่วง จากหน่วยน้อยๆ ออกช่อดอกออกมาแล้วก็ทลายออกมาแล้วก็โอ้ต้องรักสมรักษาอย่างดีครับ เมื่อมันตัดออกจดเปลี่ยนเลยเนี่ย ผลผลิตเนาะ นี่แหละครับเกษตรกรเฮ็ดซั่วสิได้ซั่วสิได้แต่ละสิ่งแต่ละอันแต่ละอย่าง มันก็ความ มานะความอดทนนะครับ อุปสรรคทั้งหลาย โอ้ การ อาชีพเกษตรกรครับชาวสวนก็ มีผลกระทบก็คือจังซี่แหละครับ เนี่ยว่ามะพร้าวดกขนาด แต่ว่า มันมีปัญหาก็คือช่วงที่มัน ออกดอกมาแล้วนะครับ มันไม่ค่อยติด เนี่ยต้นนี้เป็นติดแน่นี่ครับเห็นบ่ นี่ ดอกบ่ พูดอะมุ้ย สุดยอดเลยทางดก ถามเพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าสาเหตุมันก็คือ เพิ่นว่า <coughs> ไล่แดง ไล่แดง สี่ขาพะนะว่า ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นปะนะโอ้ อันเฮ็ดจังไดเนาะ เขาบอกว่าเฮ็ด ลงทุนมากก็เยอะแยะ เบิ่งแน่ผลพี่น้อง ออกช่อ หลายครับ มะพร้าวเพิ่นนี่ปลูกบ่แม่นน้อยๆเลยล่ะ สวนมะพร้าว น้ำหอมนะครับ ถ้าหากว่า ติด ผลผลิตดีๆเนี่ยครับ โอ้ แต่ละปีแต่ละปีนี่ ผลผลิตนี่สิว่าได้หน่อยเลย เมื่ออันนี้คือ มันมันร่วง มันร่วง ตอนมันบ่ติดมันบ่เกาะนะครับ นี่เห็นว่าเหลือแซงแล้วนิดนิดหน่อยหน่อย นั่น นี่จังเจ้า นี่มันขึ้นมาดกจังซี่ละ แต่มันก็ค่อยร่วงลงไปนะครับ โอ้จนเพิ่นโอ้ย เพิ่นก็ได้ตัดต้นกล้วยออกไว้ตอนไว้ โอ้ต้นกล้วยต้นโกมะพร้าวมีทุกสิ่งทุกอย่างในสวนเพิ่น โอ้ บรรยากาศในสวน อยู่เห็ดสวงผัวเมียเลยครับ บ่ได้ใส่คนงานเลยเพิ่นโอ้เห็ด หลายคักอีหลี ปลูกคัก เบิ่งเครือกล้วยเพิ่นนะแต่ละเครือ พูดล่ะ เครือกล้วย โอ้ รักสมรักษาเป็นอย่างดีนะครับเพิ่นเป็นคนขยันเนาะ ขยัน โอ้เบิ่งในสวนมะพร้าวบ่น้อยๆ มีทั้งมะพร้าว มีทั้งกล้วย มีทั้งอินทผลัม กล้วยก็งาม เมื่อกล้วยไหม สุดยอดเลย เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นดีครับ เพราะว่ามีแต่ห่มมะพร้าว เขาต้องขยันตัดหญ้าคันว่าสั่นก็ยุ่งหลาย เนาะแล้วมันเป็นป่าเนาะ มันไงมัน เห็นปะ สวยปะ ว่า นี่คือสวนมะพร้าว อยู่ที่ บ้านมะชม หมู่ที่ห้านะครับ ตำบลพานแอ่นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นี่แหละครับสวนมะพร้าวมหาสารคามเขา ก็ยังมีหลายอยู่ครับแต่ว่า ช่วงออกผลผลิตนี่มันยัง ยังไม่ได้เท่าที่ควร ครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใด ที่ปลูกมะพร้าวแล้วก็เคยประสบปัญหาจังซี่นะครับ เคยประสบปัญหาที่ว่าไรแดงสี่ขาเนี่ย มันมา อ่าเขาไปเจาะกินท่อน้ำเลี้ยงของ มะพร้าวที่ทลายมะพร้าวที่มันกำลังออกนี่ให้มันไปตัดออก วิธีแก้ แก้จังใดกะ คอมเมนต์ มาให้ได้เด้อพี่น้อง เกษตรกรสวนมะพร้าว ที่เคยประสบปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาจังใด ครับสำหรับการลูกมะพร้าวที่มันร่วง แต่ว่าเพิ่นไปถามเกษตรเพิ่นบอกว่ามันมันมันมีลายแดงมันนะ ลายแดงสี่ขา ส่วนเล็กๆไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็นมันว่า เนี่ยมันมาเจาะ กินท่อน้ำเลี้ยงเฮ็ดให้มะพร้าว ร่วงหล่นครับเห็นบ่เห็นบ่เหี่ยว ลงออกเบิดนั่นติด กระติดเป็นส่วนหน่อย เฮ็ดจังใด วิธีแก้ พี่น้องท่านใด เฮ็ดสวนมะพร้าวอยู่ ประสบผลสำเร็จกะแนะนำวิธีการ แก้ปัญหาในส่วนนี้ มานำแน่ครับ ให้ความชี้แนะ ให้ความรู้ อ่าเพื่อที่ไปเผยแพร่ ให้พี่น้องป้องไปได้อ่า ที่เฮ็ดสวนมะพร้าวคือกันนะครับ ให้ได้ความรู้ แก้ปัญหา เรื่องลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวมันหล่นตั้งแต่น้อยๆนะครับ เอาสิใส่วิธีแก้ปัญหาแบบใด ครับ ถ้าหากว่า ผลผลิต ถ้าบ่ร่วงบ่หล่นนี่นะครับ พี่น้อง สวนนี้เนี่ยบ่ได้หน่อยครับ เบิ่งต้นบักพร้าวก็ก็แล้วกันว่า มันจะได้ผลผลิตส่ำใด แต่ละต้นแต่ละหม่องออกช่อดีคัก แต่ว่าผลผลิตทางที่จะเป็นหน่วยเป็น ได้หน่วยได้เก็บผลผลิตนั้น บ่ได้เท่าที่ควรนะครับ คือ เสียหลายก็ได้นะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมีแนวทางวิธีการแก้ไข ลูกมะพร้าวอ่อนน้อยๆนะที่ออกจาก ช่อดอกติดหน่วยออกมาแล้ว แต่ว่ามันร่วงเนี่ย เฮ็ดจังไดแก้จังไดกะ คอมเมนต์ มาให้แหน่เด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อ่าพ่อใหญ่เกี้ยงกะ สิขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ พี่น้องท่านใด ที่รับชมแล้วครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ให้นำแน่ครับอย่าลืมครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืม กดติดตาม ให้ช่องพ่อใหญ่เกี้ยง ชาแนล Official ได้เฮ็ดคลิป มาสู่พี่สู่น้องได้ เบิ่งได้ชมต่อไปได้เด้อครับ สวัสดีครับ